นี่พี่น้องปลูกจังไหนจังไหนเครือแบบนี้พี่น้อง นี่มาเบิ่ง นี่ ปลูกจังไหนครับจังไหนเครือแบบนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ
สวัสดีครับ คนจนเกือกดินครับผมมื้อนี้เรื่องกล้วยมาอีกนะครับ พี่น้อง นี่เรื่องกล้วย เดี๋ยวสิพาปลูกกล้วยแบบ ง่ายๆ ที่อาจารย์ท่านอื่นบ่เคยสอนนะครับ อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นก็สอนมีเทคนิคมีระบบมีอิหยังของเพิ่นนะ เฮาก็สิปลูกแบบ ง่ายๆ แต่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งม่อนที่ปลูกไอ้ เฮ็ดมาหลายแบบตามที่ท่านอาจารย์หลายๆท่านเพิ่น สอนเพิ่นเบิ่งใน YouTube นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งไปแล้วก็เฮ็ดตามเฮ็ดตาม บ่มีอันใดดีแล้วก็ เลิศแล้วก็บ่มีอันใดอัน ง่าย การเกษตรการเฮ็ดคำว่ากล้วยนี่ ต้องง่ายครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายเด้พี่น้องไปเฮามาเบิ่งแต่เฮาต้องหาต้นพันธุ์ก่อนหาแนวมันก่อนนะครับพี่น้อง เฮามักแนวใดเฮาสิปลูกแบบใดปลูกไอ้ ไอ้กล้วยอิหยังกล้วย แนวใดเฮาก็หาแนวนั้นครับ แล้วว่า กรณีที่เฮาซื้อมาเฮาก็เอาไปปลูกโลดครับอันนี้คืออันนี้คือผม ขอมาจากญาติพี่น้อง ขุดมาขุดมาก็มาปลูกโลดแบบนี้ล่ะสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่นะครับ กล้วยที่เฮาขุดออกมาเมื่อกี้นี่ มันสิเป็นลักษณะนี้ คือบ่ต้องเฮ็ดหยัง เฮาก็ทำการเคลื่อนย้าย ไป หม้องเฮาที่สิปลูกครับ ไป นี่ครับในเมื่อเฮาเลือกหม้องที่จะปลูกได้แล้ววันนี้ เฮาก็ทำการขุดเลย บ่มีพิธีรีตองหยังหรอกครับ โตกหญ้าออกน้อยครับพี่น้อง เวลาเฮากบเข้าไปมันสิ บ่มีหญ้า แต่ว่า เรื่องกล้วย ต้องเฮ็ดให้มันคือกล้วย ขุดครับพี่น้อง ขุดตำ บางคนเพิ่นว่าให้ขุดเลิกๆพี่น้อง มันบ่แม่น บ่ต้องขุดเลิกเด้อครับ ในสูตรตัวนี้ คือโดยเฉพาะปลูกหน้าฝน ให้ปลูกขุดขุดเพียงแค่ว่าบ่ให้มัน ล่มครับ บ่ให้มันกล้วยมันล่มก็พออ่า มันออกเครือมาเฮาก็ต้องต้องทำการค้ำ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ บอกวิธีการค้ำ ค้ำแบบง่ายๆ เทคนิค บางคนเพิ่นให้ขุดเลิกๆแล้วกล้วยมันบ่ค่อยงามครับพี่น้อง กล้วยมันนานงามขุดเลิกแห้ง ไป นี่พี่น้อง แบบนี้ พี่น้อง ขุดดินข้างๆนี่แหละผม ง่ายๆครับ ต้องเรื่องมาก ปลูกแบบสมัยโบราณ ง่ายๆงามคือกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ม่อนปลูกก่อนหน้านั้น อายุประมาณเดือนหนึ่งปลูกไว้เดือนหนึ่งอ่ะม่อน อ่ะ แล้วล่ะพี่น้อง นี่ ตรงนี้ถ้าผู้ใดอยากตัด บางคนก็ถามว่าบ่ตัดปลายมันซะบ่ตัดนี่ก็ได้ครับ ตัดนี่ก็ได้ผู้ใดมักตัด บ่ต้องตัดก็ได้บ่ต้องตัดก็ติดคือกันครับพี่น้อง ดีเบิดแล้วแต่ผู้มัก เนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งม่อนที่ปลูกไว้ไอ้ อายุเดือนหนึ่ง ไป ม่อนอายุเดือนหนึ่งมันสิมีต้นสูงต้นต่ำเป็นหยังคือว่าต้นสูงต้นต่ำ เพราะว่าบางต้นมันก็ต้นน้อยที่เอามาปลูกบางต้นก็ต้นใหญ่ที่เอามาปลูกเนี่ยครับ เบิ่งความนี่ นี่เดือนหนึ่งปลูกใส่ดินขี้หินแห่เด้พี่น้อง นี่ดินขี้หินแห่นี่ นี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งเบิ่งความอัน ความสดใสของเขา ใบสดใส นี่ใบ เพราะที่ว่าเว้าโพดนะ เพราะที่ว่าตัวกันนี่นี่ติดแล้วครับ นี่ต้นต้นนี้เพิ่นเป็นต้นน้อย เอามาปลูกครับ มาเบิ่งครับพี่น้องพี่ เนี่ย อันนี้ต้นใหญ่ต้นบางใหญ่แบกมากก็สิบ่ไหวครับ ต้นนี้เอามาปลูก นี่เห็นบ่เขาห่อเขาเขาเหี่ยวเขา ที่แรก ก่อนเขาสิติด นี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ ขนาดว่าเป็นดินขี้หินแห่ครับพี่น้อง นี่ดินแบบนี้เลยนี่ ดินขี้หินแห่ได้นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ต้นนี่ครับ เนี่ย
ว้าว
ต้นกำลังงามครับ ดินขี้หินแห่ครับปลูกต้นฝน โอ้ เป็นแถวลงไปผุนครับ อีกโซนหนึ่งอยู่ผุนครับ ฝั่งข้างนั้นต้องขาม ต้องย่างขามนี่ ครับพี่น้อง ปลูกไป เอาสิสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง นะ บ้านนี้ ย่านบ่เชื่อ สิพาไปเบิ่งต้นที่ปลูก ไว้ที่มันออกเครือแล้วนะครับ ที่ว่าปลูกมันแม่นบ่สิวะไปนี่ครับพี่น้อง เครือนี่ กำลังเต็ม ใกล้ใกล้ใกล้สิได้ตัด ตัดขายแล้ว ตัวที่ห่อตัวนั้นห่อบ่ถึงพี่น้อง มันห่อบ่ถึงดอกตั้งบ่ห่อเอาไว้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ โอ้มันสะท้อนแสง เดี๋ยวเด้อ เป็นจังไดครับพี่น้องปลูกแบบง่ายๆนี่แหละครับ มันอยู่ที่ การดูแลทางหลังครับพี่น้องบ่ต้อง ดูแลหยังมากมายให้น้ำให้อาหารเขาให้ ให้เขาอย่าขาดน้ำขาดอาหาร แล้วก็อย่าให้เขาแตกกอหลาย นะครับ ครับคลิปนี้ก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่บอกกันไปบอกต่อๆกันเด้อพี่น้องพี่เด้ออันกดแชร์ให้หมู่ให้พวกเฮาเบิ่งนำแล้วก็กดติดตามไว้เด้อเดี๋ยวคลิปหน้า สิมาพามาอัน บำรุงรักษาเขานะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ